ก่อตั้งแต่ปีห้าแปด
ทำอะไร
ปลูกพริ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 ก
ปลูกพริกอะไรพริกอะไร
พริกจินดาดาดา
พริกจินดาดาดาอันนี้อยู่สวนลุงวิทย์สวรรคโลกนะคะปลูกพริกจินดาพี่แจ๊คเขาจะปลูกปลูกพริกจินดา
ส่งตลาดเยทำ
<laughs> ฮะ
ส่ง
ส่งตลาดเยทำ อันนี้เอาดินจากไหนเนี่ย ดินอ๋อซื้อดินมาแล้วมาใส่
ดินที่นี่มันแข็ง
ตอนนี้จะสอนวิธีการปลูก ปลูกต้นกล้า มีถาดแล้วก็มีดินใส่ให้ครบอันนี้เป็นวิธีของพี่แจ็คเขา อ่ะยังไม่ครบ ไหนซองพริกอยู่ไหน
นี่
อ๋อซองพริก อันนี้จะปลูกพริก
ดิน อะไรดินนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ ดินหรือหิน
ดิน
ดูดิว่าจะขึ้นเปล่าปลูกมะเขือด้วยเหรอ อ๋ออันนี้เอาพริกก่อนใช่ไหมอันดับแรก
มะเขือปลูกหมดอะ
อ๋อปลูกมาสอนวิธีการหยอดอันนี้หน่อยดิเนี่ย หยอดยังไง
ยอดอะ
หยอดอ่ะหยอดยังไง ฟักขนุนคือฟักทองเป็นแถวเป็นแนว
โอ้เรากินไปหลายรุ่นแล้ว
เก็บกินไปหลายรุ่นละ
ฟักทองนะ
ไม่เห็นได้กิน กินไปแค่ไม่กี่ลูกเองลูกเดียว
ร้อยเท่าไหร่ร้อย กี่กรัมเนี่ย
กี่กรัม หลุมละกี่ต้น
หลุมละต้น ห้าสิบกรัม ร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบเมตร แล้วจะหยอดหลุมกี่เม็ด
หลุมละเมตร
หยอดหลุมละเม็ด อุปกรณ์คือไม้หาใกล้ๆตัว ไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นคือหาของใกล้ตัว ง่ายๆ นี่คลิปอ๋อ นี่เหรอหลุมละเม็ดเหรอ
หลุมละเม็ด
เราต้องกบด้วยไหม
เดี๋ยวเอาไม้ยัดลงไป
อืมนี่เลย นี่เลย อ่ะยัดยังไง พี่แจ๊คเขาถนัดยัด <laughs> นี่ยัดอย่างนี้ โอ้โห ยัดอย่างนี้ ยัดอย่างนี้จ้า กี่วันถึงจะงอก ฮะ
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน อ่า วันนี้วัน วันแรก คือวันที่สิบเอ็ด ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวอีกเจ็ดวันเรามาดูกันว่าต้นกล้า ในการปลูกพริกของพี่แจ็คนั้นจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ